มหาเทพโอริกี้จะไปที่ไหนต่อดีครับ ล่าสุดเอซีมิลานปีศาจแดงดำเฮลั่นครับ ยกเลิกสัญญากับโอริกี้ได้แล้วนะฮะ โอ้โห เอซีมิลานครับ สามารถยกเลิกสัญญากับดิวอกโอริกี้ได้สำเร็จครับ หลังจากการเจรจากันมานานหลายเดือนนะครับ กับหนึ่งในนักเตะที่เซ็นสัญญาเข้ามาแล้วล้มเหลวมากที่สุดตลอดกาลของสโมสร แหล่งข่าวหลายแห่งครับ รวมถึงลากาเซสตาเดโลสปอร์ต สกายอิตาเลียนะครับ แล้วก็สื่ออื่นๆต่างยืนยันแล้วว่าได้มีการบรรลุข้อตกลง แล้วก็ลงนามในเอกสารเพื่อยกเลิกสัญญาโดยความยินยอมร่วมกันแล้วนะครับ สัญญามีกำหนดสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ก็คือซัมเมอร์ปีหน้า และเขาถูกกีดกันไม่ให้ลงเล่นเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่ง แต่ดิวอกโอริกี้ปฏิเสธที่จะยกเลิกสัญญาที่มีมูลค่าสูงนี้ก่อนกำหนดนะครับ การลงเล่นครั้งสุดท้ายของโอริกี้ในชุด เอซีมิลานเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม ดิวอกโอริกี้ย้ายมาจากลิเวอร์พูลแบบไม่มีค่าตัวเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมแต่มันพิสูจน์แล้วว่าเป็นหนึ่งในการย้ายทีมที่ล้มเหลวที่สุดตลอดกาลของสโมสร เอซีมิลานเลยนะฮะ เขาลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด นัดทำได้ สอง ประตูในเกมกับมอนซาแล้วก็ซาซูโอโล จากนั้นก็ถูกปล่อยยืมไปอยู่กับฟอเรสต์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แม้จะกลับมาสโมสรในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ แต่โอริกี้เนี่ยก็ไม่เคยได้ลงเล่นอีกเลยและถูกลดชั้นไปเล่นกับมิลานฟูโตโรทีมเยาวชนสำหรับความพยายามที่จะบีบให้เขาเนี่ยออกจากทีม แต่มันก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าดาวเตะวัย สามสิบ ปีอย่างโอริกี้เนี่ยดูเหมือนจะพอใจที่รับค่าเหนื่อยต่อไปโดยไม่ต้องลงสนาม แต่รายงานจากลากาเซสตาดิโลสปอร์ตบอกว่าสัญญาฉบับนี้มีมูลค่า สามแสน ยูโรต่อเดือน หรือราวๆ สี่ ล้านยูโรสุทธิในแต่ละฤดูกาลนะครับ มีการอ้างว่าดิวอกโอริกี้ครับไม่แม้แต่จะไปซ้อมกับทีมเยาวชนของมิลานฟูโตโรครับแต่กลับเดินทางไปมาระหว่างโรมแล้วก็ฟลอเรนซ์นะครับเพื่อซ้อมกับเทรนเนอร์ส่วนตัวเพื่อรักษาสภาพร่างกายนะครับ ล่าสุดครับ เอซีมิลานเฮลั่นเลยโอ้โหเส้นทางนี้คือแบบ เงียบกริบมืดมนเลยนะสำหรับดิวอกโอริกี้นะครับล่าสุดครับยกเลิกสัญญาเรียบร้อยแล้วสำหรับปีศาจแดงดำเอซีมิลานในการปลดเปลื้อง ภาระก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งรับเงินไปแบบเนาะๆแบบไม่ต้องลงสนามเล่นนะครับสำหรับดิวอกโอริกี้ล่าสุดก็ยินยอมยกเลิกสัญญาทั้งสองฝ่าย โอ้โหแมนยูตอนนี้เล็งที่จะล้มสัญญาที่ไปเล่นกับวิลล่านะฮะจะเอาซานโชเนี่ยส่งไปที่อื่นต่อนะครับ มีรายงานจากทีมทอล์กบอกว่าแมนยูพิจารณายกเลิกสัญญายืมตัวเจดอนซานโชที่แอสตันวิลล่าครับแค่จบปีนี้พอ เพราะว่าโอกาสของซานโชในการลงสนามกับวิลล่าน้อยมากท่ามกลางความสนใจจากหลายทีมที่ให้ความสนใจอยู่ ฉะนั้นของแมนยูครับหวังให้เจดอนซานโชนะครับโอ้โหไป เขาเรียกอะไรไปพุ่งโลดแล่นที่วิลล่าปาร์คครับแต่กลายเป็นว่าถูกกุนซืออย่างอูไนเอเมรี่จับดองลงสนามรวมกัน สิบสาม นัดทุกรายการไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์หรือว่าอิทธิพลต่อทีมเลย นั่นทำให้ฝ่ายบริหารของแมนยูไม่สบายใจเพราะหวังยังจะขายเจดอนซานโชให้ได้ราคาอยู่จนเวลานี้พิจารณาขอยกเลิกสัญญายืมตัวกับทางวิลล่าไปแล้วนะครับท่าทีของวิลล่ายังอยากเก็บซานโชไว้จนจบฤดูกาลนะเพราะเชื่อว่ามีช่วงที่ได้ใช้งานมากขึ้นแต่เมื่อเงื่อนไขดึงนักเตะกลับเป็นสิทธิพิเศษของต้นสังกัดแม่ก็ยังคงต้องปล่อยเลยตามเลยนะครับ ทีมที่จับตาสถานการณ์ของซานโชในตลาดหน้าหนาวนี้ก็มีทั้งโคโมจากซีเรียอิตาลีโมนาโกจากลีกเอิงแล้วก็บรูเซียดอร์ทมุนด์ทีมเก่าของเขาในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโดยเฉพาะโมนาโกที่เวลานี้จะด้านของ อาการบาดเจ็บของทาคุมิมินามิโนะเจ็บเนี่ยเจ็บเข่ารุนแรงเนี่ยก็ส่งผลว่าจะต้องหาคนมาแทนที่โดยมองไปที่เจดอนซานโชนะครับโอ้โหแมนยูตอนนี้เล็งที่จะล้มสัญญายืมตัวกับวิลล่าก่อนนะจะเอาซานโชกลับมาและจะส่งไปให้ทีมอื่นในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับโอ้โหต้นสังกัดแม่ว่าไงนะครับก็รอติดตามแล้วกันสำหรับสถานการณ์ของ เจดอนซานโชนะครับโอ้โหตอนนี้คือต้องบอกเลยว่า นะครับเป็นดาวเป็นนักเตะตกอับอีกคนนึงก็ว่าได้นะครับ